งานผู้บริหารนะครับอีกสองท่านก็มี ดร.วิชิตอ่องละอแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วนะครับ อย่างที่อาจารย์สมิงขาวเรียนไปครับสามแรงแข็งขันครับช่วยกันสร้างสรรค์วงการมวยไทยเลยครับบ้านเราครับ
เอามาลุ้นกันต่อ ยกนี้ยก3แล้วยก3เอาโอ้โห ต่อยอะไรกันเนี่ยดูดีตลอดมีเฮมีฮาตลอดเลยทีนี้คุณแจ๊ดเอา
เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาแล้วครับทีมเยือนครับอย่างสตังทองเอาแล้วครับก้องทัพยา เนี่ยครับชื่อเสียงบารมีอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับแข้งขวาเตะแล้วดันออกไปสตังทองเกาะในตีได้ไม่ได้ครับ วงในใครตีใครครับไล่แขนแล้วครับก้องทัพยาเนี่ยครับแขนซ้ายกดแขนขวาครับ สุนทรศรีบัวลาแยกออกมา
เดินต่อครับ สตังทอง วันนี้จะให้โชคให้ลาภหรือเปล่าครับสตังทอง ก้องทัพยาโอ้โหคีบเหนียวไม่ใช่มวยในครับประเภทฝีมือแต่ว่า วงในนั้นวันนี้รู้อยู่แล้วนะครับมาเจอกับสตางค์ทองประเภทในเหนียวต้องแก้ก็ต้องกันครับ ออกข้างนิดนึงโอ้ยโดนศอกแหมมีตกใจมีตกใจยัดขวายัดซ้าย โอ้โหชุดนี้ชุดดีเลยครับสำหรับสตางค์ทอง
โอ้โหต่อยอะไรกันเนี่ยฮะ เด็กอะไรกันเนี่ยทำไมดุขนาดนี้น้ำเงินสตังทองฝ่ายแดงก้องทัพยาอ้าวสตังมาแล้ว ไม่ใช่สตังแดงสตังทองสตังทองเอาโอ้โหกันในล้วนๆเขย่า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 ขวดก่อนรินยาว่างั้นเถอะ
นั่นแหละครับ เฮียนเหลือเกินนะครับวันนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจอมเดชนะครับงัดศอกได้นับ8ครับเนี่ยครับ ปักศอกแรกกันเลยครับสับศอกแรกกันเลยครับเนี่ยครับศอกหน้าหน้าศอกซ้ายหน้านำเข้าไปครับสตังทอง เอาละครับเกาะในได้แล้วครับ แต่ว่าก้องทัพยาแกดูเหมือนว่าจะศึกษาแล้วก็ทำการบ้านมาแล้วครับกดแขนแข้งขวา ดันออกไปครับ ศอกซ้ายหน้านำเข้าไปก่อนสตังทองเกาะในได้เนี่ยครับเด้งตีด้วยเข่าขวา
วงในนั้นเห็นชัดนะครับว่าสตางค์ทองนั้น แข็งแรงนะครับลูกกดแล้วแทงครับ อยู่ที่ก้องทัพยาครับจะแก้ยังไงครับ วงในไม่ดีครับพยายามจะสู้นอกโอ้ยโดนขวางหน้าแทงเข่าขวาสู้ ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับเอ้าตี สตางค์ทองมาโอ้โหขย่มเป็นการใหญ่ครับ แม่ตีละเอียดเลยครับวันนี้สตางค์ทอง
มากลางเวทีมาอีกครั้งครับ ดึงแล้วก็หมัดขวาครับสตังทองเนี่ยครับเปิดเกมแล้วครับท้าดวลชวนแรกครับ ชวนแรกวงในครับ น่าสนใจน่าติดตามครับ เดินต่อครับโอ้ยแข้งขวาเกือบไปเหมือนกันหมัดขวาคืนรวดเร็วทันฟันศอกซ้ายใส่เข้าไป
โอ้โหแกโมโหมาจากไหนเนี่ย แกได้ทีขี่แพ้ไล่เลยนะสตังทองอ้าว โหมาโมโหจากไหนเอาหมดยกหมดยกหมดยกได้มาใหม่
จันทร์ที่ 20 มิถุนายนนี้ครับไปดูกล้องไกลกับกุหลาบดำใครน็อกใครครับแสงมณีขยี้กับเพชรมณีลำน้ำมูลเล็กต่อ2ปอนด์ฟลุกน้อยนะครับคมเพชรกับธงน้อยครับรณชัยใส่โยธินเพชรศิลากับเพชรสมหมายนะครับเปิดหัวด้วยกาก้ากับเพชรโฟกัส
ก็เป็นรายการมวยดีๆนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับค่าดูก็ถูกครับ300 500เท่านั้นเอง มาดู บนเวที โจทย์ยาก โจทย์เลขว่ายากแล้วครับตอนนี้โจทย์สำหรับก้องทัพยาเนี่ยมันยากยากยิ่งกว่าครับเอา แก้โจทย์ได้ไหม ขยับหมัดขวาได้ แข้งขวาเติม ไม่ขึ้น มีไหม มันยังติดติดขัดขัดไปหมดครับ
นั่นนะครับ ด้านล่างคุณพ่อจ๋าพระรามยกจ๋าพระรามหกนะครับคนที่ดูแลคิวดูแลรายการให้ครับ บอกให้ทางด้านก้องทัพยาเดินครับเจอศอกซ้ายครับ ในช่วงพักยกที่ผ่านมาก้องทัพยาครับอัดฉีดมาแล้วครับ100,000นะครับเอาละครับถ้าพลิกสถานการณ์ได้รับไปเลยครับสดๆ100,000ครับ
โอ้โห เวลานี้อาชีพแรงอาชีพเยอะ หมดยกนี้ถ้าเกิดว่ายังลุ่มๆดอนๆนะครับอาจจะเพิ่มอีกเอ้าต่อยลำตัวก่อนเอ้ากองทัพยานะครับสตังทองสตังทองน้ำเงินเอากองทัพยาต่อยลำตัวต่อยไหม ต่อยอีกแล้วต่อยอีกแล้วอย่าหยุดนะอย่าหยุดอย่าหยุดนะอย่าตื้ออย่าตื้อนะ
มาไหม ก้องทัพยาต่อยท้อง แต่ว่าการต่อยท้องเนี่ยมันก้มตัวลงไปครับแล้วก็ปลายหมัดด้วยนะครับ เอาหน้าดีกว่า มีท้องมีหน้าโดน แม่ไปเล่นท้องเป็นส่วนใหญ่นะครับหน้าน่าจะใกล้กว่าครับ
เนี่ยครับแต่ว่าทางด้านสตางค์ทองครับแกไม่ถอยให้เลยนะครับ แกดันไว้กลางเวทีนะครับแล้วเขาค่อยๆเสียบเข้าไปแล้วครับเนี่ยครับวงในนี่เห็นชัดเจนมากครับ ใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับสตางค์ทอง แล้วตีแล้วคาไว้เลยครับสุนทรศรีบัวลาครับแยกออกมากลางเวทีครับ
อ้าวสตางค์ทองแม่ต่อยลำตัวนี้ต้องนึกถึงเลยในอดีตที่ผ่านมานะมีคนหนึ่งต่อยแล้วเป่านกหวีดตลอดอ่ะอรชุนน้อยหอมหาชัยปิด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 ต่อยอยู่ทั้งท้องระเบิดเลยอ่ะคู่ต่อสู้บางทีบางครั้งเป็นรอง21นะครับยก4ยก5นี่ต่อยท้องจุกเลยอ่ะแอดเลยอ่ะ นึกถึงอรชุนเอามาดูตัวนี้นะครับฝ่ายแดงคือ ก้องทัพยาน้ำเงินสตางค์ทองนะครับแม่สตางค์ทองวันนี้มาดีเหลือเกิน
ในช่วงปลายยกนะครับ ก้องทัพยาจะมีไม้เด็ดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ออกอาการแผ่วซะแล้วครับก้องทัพยาหมดยกครับหมดยก
ดูว่าทางด้านของก้องทัพยาครับซึ่งมีอัดฉีดอยู่100,000 บาทครับเวลานี้ครับ ยังมีเวลาเขา3 นาทีครับจะพลิกเกมได้ไหมครับน่าสนใจนะครับ
อ้าว100,000 100,000ท่องไว้เลยนี่เลยครับสจ.ต้องปราจีนเอ้านี่ต้อง ดูรายการนี้อยู่ นี่สจ.ปีอุทัยนี่ประธานววังบารจันทร์นี่หลายๆคนนะครับและที่จะขาดไม่ได้อุทัยทัพอาสานะครับ นี่อุทัยทัพอาสาในเรื่องมวยและนี่ชอบยุทธการบ่อเงินยุทธตาคลี ณัฐพัฒน์ศรีเมษานี่แต่ละท่านแต่ละท่านนี่ชอบดูรายการนี้มากเลยทีเดียวอ้าวสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยเอ้า
อีก2 นาทีเศษๆนะครับโอกาสของทัพยาศิษย์ทัพยา กำปั้น ไม่ได้ครับเวลามันก็ถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ อาชีพ 100,000 บาทครับ มัด ผลักออก ผลักไม่ผลักไม่ได้ครับเพราะว่าสตางค์ทองนั้นคอยล็อกคอยรัดไว้แน่นเลยครับ รอประคองเกมครับรอเข้าป้ายครับทำนองนั้น
เอาละครับ ก็เรียกว่าเลือกออกแล้วครับทางด้านของสตางค์ทองครับออกแบบเน้นๆแล้วครับ เสียชายสุโขทัยครับดูอยู่หน้าจอเวลานี้ครับ นั่งยิ้มแล้วครับหลานออกไปครับสตางค์ทอง เนี่ยครับ ไม่แลกด้วยแล้วนะครับ ขยับล่อหลอกจังหวะแรกครับถอยออกมากระแทกมาซ้ายแล้วดันออกไปแม่ <laughs> เกือบเสียหลักล้มเหมือนกันนะครับสตางค์ทองวงใน พาคอล็อกแขนเอาไว้นะครับ กระแทกมาซ้ายแล้วดันออกไปครับยืนปักหลักกลางเวทีครับไม่หนีเข้าเชือกด้วยนะครับ ยืนมวยนี่น่ารักมากครับสตางค์ทอง เอาละครับก้องทัพยาทิ้งกาดเสียแล้วครับยังมีเวลาครับอีก1 นาทีเศษๆนะครับ ตั้งการ์ดมาใหม่ครับ อย่าทิ้งความพยายามนะครับ บนเวทีครับ ถึงแม้ว่าเวลาจะเหลืออยู่น้อยนิดนะครับสตางค์ทองพยายามจะส่งสัญญาณแล้วครับส่งสัญญาณให้กับทางด้านของก้องทัพยาเนี่ยครับ ต้องชื่นชมเลยครับสตางค์ทองครับไม่หนีเข้าเชือกเลยนะครับทีบเอาไว้ครับ เอาแล้วครับเวลาไล่หลังแล้วครับทางด้านของก้องทัพยามาตั้งการ์ดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหมัดขวา เนี่ยครับพยายามจะโก่งตัวแล้วครับสับศอกขวาแต่ว่าไม่เข้าจุดนะครับไม่เข้าจุดโฟกัสไม่เข้าจุดสำคัญแล้วครับ สุนทรศรีโบราแยกออกมา กับเวลาที่เหลืออยู่ทีเอาไว้ครับ ต้องการระยะห่างแล้วครับทางด้านของสตางค์ทองครับตอนนี้ เต็มโชว์แล้วเหมือนกันนะครับ แตะนวมยาศึกแล้วนะครับแตะนวมยาศึกแล้วครับ น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ คู่รองของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้นะครับก้องทัพยากับสตางค์ทองครับเป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับพิกัด116 ปอนด์นะครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับ ก็มีธานินภูมิผิวชัดชัยสอนทาแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับคะแนนใบสุดท้ายรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของสตางค์ทองนะครับสตางค์ทองดาวรุ่งวัย16 ปีครับ ก็เรียกว่ามาที่อตก.
ยังไม่เสียสถิติให้ใครนะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนก้องทัพยาไปครับ ก็ติดตามดูนะครับติดตามดูเส้นทางของสตางค์ทองครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับทางด้านของก้องทัพยาด้วยนะครับโอ้โหแดงเขาทรายครับ